ครับ ตื่นแล้วนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ยามเช้าไม่ใช่ยามเช้านะครับ ยามเช้านะครับ7 โมง5 5 7 โมงเท่าไหร่วะ7:37นะครับ ดูต้นลิ้นจี่ดิสองต้น สวยกว่าต้นทุเรียนอีกอะสวยพอๆกันเลยนะครับ เธอตื่นหรือยังเนาะทำตื่นทำงานหรือยังนะครับเดี๋ยวไอ้ตื่นไปทำไรแล้วนะ ประมาณวันพรุ่งนี้ไอ้กลับไปทำงานช่วยแม่จัก3-4 วันนะ แล้ววันที่31ก็กลับมานี่ต่อมาช่วยเขาขนโต๊ะขนเต็นท์เตรียมตัวรองานแต่งนะครับ โอเคแล้วเจอกันนะ evening นะครับ ตื่นหรือยังเนาะไปทำงานหรือยังเธอ ตอบคำถามด้วยนะเดี๋ยววันนี้ฉันน่าจะขับรถเล่นทั่วหนองปุกแถวเขตสมคาแหละ แล้วเจอกันนะ ถ้าให้ดีเธอครับ มาเจอไอ้ายบ้างนะหน้าสวนนะขับผ่านมาหน้าสวนนะ ก่อนไอ้ายกลับบ้านนะ โอเคครับ